สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามา Review อะไรกันดี ปั๊มลมนะครับเป็นปั๊มออกซิเจน ยี่ห้อยี่ห้อนี้นะครับ YAMANO รุ่น AP-30 มีขายอยู่ตามท้องตลาดโดยไม่ค่อยจะทั่วไปเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้มาซื้อไกลฮะ บางพื้นที่ขายอยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท บางพื้นที่ขายอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท <coughs> ก็เป็นล็อตเก่า เป็นตัวทองแดง มาดูข้างในกันดีกว่าฮะ มีอะไรมาให้บ้าง มีท่อนะ เป็นท่อยาง เหมือนท่อแก๊สแถวบ้านเราเลย แล้วก็มีหัวแยกมานะครับ เป็นตัวหกหัว แล้วก็จะมีเจ้าตัวปั๊ม อึ๊บ ไม่ออก ปั๊มเป็นปั๊มทองแดงนะฮะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นสี สีเงิน ตัวนี้เป็นสีทองแดง หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ทนครับตัวนี้ รุ่น AP-30 กำลังไฟ สามสิบห้า วัตต์นะครับ ลมที่ออกเนี่ยเป็น หกสิบ บาร์ เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดู ระหว่างตัวนี้ ปล่อยลมไปเปื่อยกับเข้าท่อพัก อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ในสไตล์บ้านๆผม โอเคนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ทีนี้เราก็จะมาทดสอบ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่เจ้าท่อพักเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร โดยสังเกตว่าผมต่อท่ออากาศจากตัวเครื่องปั๊มเข้ามาวิ่งในท่อออกซิเจนทีเดียวเลย จะดูนะครับความแตกต่างมัน จะเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับผมพ่วงสายไฟด้วยเส้นหนึ่งก็จะทำให้สว่างขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เปิดแล้วต่อเป็นจำนวนทั้งหมดหกหัวนะครับ แรงทีเดียวฮะ ตอนนี้คือนอกจาก นอกจากตัวปั๊มเนี่ยมีอาการสั่นนะฮะ สั่นจนวิ่งได้เลยเห็นไหมครับ ลมออกปกติ ทีนี้เราจะลองมาต่อท่อพักด้านหลังเนี่ยครับเอ่อตอนนี้ผมปล่อยลอยไว้ เดี๋ยวจะมามาต่อท่อพักแล้วลองเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วครับผมได้ทำการต่อด้วยท่อพักลมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ ต่อตรงจากเครื่องเจ้า AP-30 เรานะ เข้ามาสู่ท่อออกซิเจน เอ่อ จะมาสังเกตกันนะครับว่าจะเป็นไง อืม ไม่ค่อยต่างครับ แรงอากาศไม่ค่อยต่าง ต่างกันอย่างเดียวคือ เหมือนจะ เหมือนจะสั่นน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง นะครับ อย่างที่เขาบอกว่า อั้นลมกันนะฮะ มาลองจับเจ้าท่อพักลม แน่นอนว่ามีอากาศไหลอยู่ภายใน โอเคครับ ก็ สรุปได้ว่าถ้าเกิดว่าเราต่อท่อพักลมมา จากตัวเนี้ย จะมีอาการสั่นของปั๊ม เบากว่า แล้วก็ข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณเลี้ยงแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่จำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่เนี่ยครับ ใช้ตัวเล็กกว่านี้ก็ได้แต่ผมซื้อมาเผื่อเจ้า ตู้กระจกใหญ่นี้ด้วย ตามนั้นครับ ยังไงก็ต่อไว้ก่อนดีกว่า โอเคครับขอบคุณมาก